สวัสดีค่ะป้าอ้อมชวนคุยกลับมาอีกแล้วนะคะ เรามาชวนกันอ่านไพ่รายเดือนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเลย ตอนนี้วันที่หนึ่ง สำหรับคนเลขสามนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้เป็นของทั้งเดือนเลย เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที ตอนนี้ป้าอ้อมก็จับรวบนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเวลาเท่าไหร่ ของคนเลขสามนะคะ อ่านไพ่ไปกับป้าอ้อม โอ้ไพ่ตัวได้ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles มีความสุขมาก ตอนนี้มีความสุข คนเลขสามมีความสุขกับตัวเลขในบัญชีนะ เงินรู้สึกว่ามีความสุขกับเงินนะคะ การเงินดีนะ ลักษณะนี้ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง การเงินดีนะคะสำหรับคนเลขสามนะ ในใจเป็นยังไง โอ้โห ในใจยังไม่จบนะ ยังได้เรื่อยๆนะคะ ยังรู้สึกว่ายิ่งตอนนี้มีความสุขกับการหาเงินเนาะ การเงินของเราเนี่ย ตัวเราตอนนี้เราก็ได้เห็นเงินในบัญชีชัดขึ้น แล้วเราก็ยังได้ใจเรายังรู้สึกว่าเงินมันทำง่ายเนาะ เงินมันหาง่ายขึ้น ไม่ได้ยากเลย ประมาณนี้สำหรับคนเลขสามนะคะ ถามสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง เจ็ดเหรียญขึ้นที่สภาพแวดล้อม จริงๆแล้วเงินยังเยอะอยู่นะ ยังไม่ได้หมดนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ ลักษณะนี้เจ็ดเหรียญอยู่รอบตัวเรา ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งขยันยิ่งได้ เงินมันอยู่เหมือนอยู่ในภูเขาอะค่ะ ยิ่งขุด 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 ยิ่งเจอ แต่มันเหนื่อย มันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะคะ การเงินเนี่ยคือเราต้องลงแรง ลงกำลังทำขุด เราต้องขุด ต้องปลูก ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องถาง เราถึงจะได้ แต่ถามว่าเยอะไหมเยอะมากนะคะ เงินยังอีกเยอะ <laughs> ไอ้ที่คิดว่าได้ง่ายนี้ยังอีกเยอะนะคะ ยังได้อีก <laughs> ยังได้อีกเรื่อยๆ อืม ถามที่ผ่านมาคนเลขสามเป็นยังไงบ้าง มีสองไม้เท้ากับ The Lover ขึ้นนะคะ สองไม้เท้าเราได้คู่หูเนาะที่ผ่านมานะคะ ผ่านมาแล้วสัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วจบไปแล้ว เขาบอกว่าเราได้คู่หูอะคู่บัดดี้อะค่ะ มองทัศนคติเหมือนกัน เรื่องเดียวกันคิดเหมือนกัน ความเห็นเหมือนกันเลย คนเลขสามเจอคู่หูดีนะคะ แล้ว The Lover ขึ้นมีความสุขอะที่ผ่านมารู้สึกแบบ ย้อนวัยเลยแบบเขาเรียกอะไร The Lover เนี่ยจะเป็นแบบ ลุ่มหลงนะคะ จะเป็นความสุขที่แบบอ๋อฉันโหยหาแบบนี้มานานแล้วประมาณเนี้ย อันนี้ไม่ไม่น่าจะใช่เรื่องความรักซะทีเดียวมันเหมือนเพื่อนอะพอเพื่อนมาเจอกันแล้วมีความสุขอะไปด้วยกันประมาณนี้เลยค่ะ The Lover รู้สึกโหยหารู้สึกคิดถึงกันเนาะ ผ่านไปแล้วจบไปแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นดีกว่านะคะสำหรับคนเลขสามนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง คนที่มีอิทธิพลต่อเราคนอื่น หรือใครก็ตามที่เราคาดหวังไว้เป็นยังไงบ้าง The Hermit นะคะไพ่ไพ่ฤาษีขึ้นที่เขาเนี่ย เขาไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ เขาสันโดษมาก ลักษณะนี้ก็คือเขาอยู่ในถ้ำนะคะ เขาเป็นฤาษี คือถ้าเราจะคาดหวังให้ใครช่วยเหลือเราหรืออะไรเนี่ย เขารู้สึกปลงๆอ่ะกับตัวเรานะคะ เขาไม่ได้สนใจเลย ก็คือ ถ้าเป็นเรื่องของแนวคิดการใช้ชีวิตน่ะพึ่งได้ แต่ถ้าจะเป็นเรื่องจะให้มาช่วยเรื่องอะไรเนี่ยน่าจะยากนะคะ เพราะว่าเขาเก็บเนื้อเก็บตัว คนที่เราคาดหวังอะไรกับตัวเขาเนี่ยเขาเก็บเนื้อเก็บตัวมากนะคะ อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุยามิถุนายนของคนเลขสาม หก ดาบ แล้วก็ The Chariot นะคะ หกดาบเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ปัญหาอุปสรรค ตอนนี้มันจะค่อยๆเริ่มคลี่คลายนะคะ ลักษณะหกดาบเนี่ยจะเป็นเรื่องของที่ เรามีปัญหาแหละที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปัญหาสะสมอะค่ะ แต่ปัญหาเนี้ยมันจะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้น แต่ยังไม่หมดนะคะ ปัญหามันยังมี แต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง เดือนนี้ถามว่าจะเสร็จหมด จะจบไหมปัญหานี้ยังนะคะ ยังต้องใช้เวลาอีกสี่เดือนอะประมาณนี้เลยนะคะ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆแก้ไป เดี๋ยวจะดีขึ้น The Chariot เนี่ยจะเป็นเรื่องของเดือนนี้เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ตัวเอง นะคะ เปลี่ยนจากขาวเป็นดำ เปลี่ยนจากดำเป็นขาวเลย เราจะสู้อ่ะ อันนี้ลักษณะนี้ลักษณะแม่ทัพนะคะ เราจะลุยแบบ ฉันจะลุย ฉันจะสู้ อะไรเงี้ย ประมาณนี้เลย กับปัญหาเนี้ย คือเราไม่ได้กลัวปัญหาแล้วล่ะ แต่เรารู้แหละว่ามันมีปัญหา แต่ไม่กลัว ไม่ได้กลัวเหมือนเดิมแล้วนะคะ คนเลขสาม ตอนนี้จะสู้กับปัญหา ถามว่าจะผ่านไปได้ไหม ต้องดู <laughs> นะคะ ปัญหาเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลาย แต่พละกำลังเราจะดีขึ้นนะคะ หรือไม่ก็จะมีเรื่องของการ อุ้ยแต่ท่องเที่ยวต่างประเทศไม่น่าจะได้นะ อาจจะมีการสัมพันธ์กับต่างชาติต่างภาษา หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษา แบบเขาเรียกอะไรศึกษาเทคโนโลยีใหม่ ต่างต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะ อาจจะมีการเรียนภาษาเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราเที่ยวไม่ได้แต่มันสัมพันธ์กับต่างชาติอะค่ะ The Chariot เนี่ยมันจะมีอยู่สามเงื่อนไขก็คือหนึ่งตัวเราอะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เปลี่ยนจากขาวเป็นดำเปลี่ยนจากดำเป็นขาวสองเราจะต้องเอออันนี้หนึ่งนะคะก็จะมีพละกำลังเข้มแข็งด้วย และสองอาจจะมีการท่องเที่ยวต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน แต่ช่วงนี้เขายังไม่ได้เปิดเนาะโควิด อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาก็ได้ หรือไม่ก็ท่องเว็บอะไรเงี้ยคือคือแต่เราจะใส่ใจมากขึ้น หรือไม่ก็สามอาจจะสัมพันธ์กับต่างชาติต่างภาษาที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยค่ะ เราอาจจะต้องแบบเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับเขาจะเป็นลักษณะนี้ <coughs> แฮ่ป้าอ้อมเสียงดังไป <laughs> อ่า อันนี้นะคะสำหรับคนเลขสามแล้วไพ่ใบสรุปเป็นยังไงบ้างอู้หูไพ่ใบสรุปสวยมากเลยนะ ของคนเลขสามเดี๋ยวนี้มีแต่คนสวยๆ อ่า The Magician กับ The Sun ขึ้น ตีความตามไพ่นะคะ ก็คือสำหรับคนเลขสามนะคะ เดือนนี้นะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราจะมีความ เขาเรียกอะไรคาดการคาดคะเนได้แม่นยำมาก ลักษณะนี้ The Magician ทั้งดินน้ำลมไฟอะค่ะ ก็คือเราจะรู้ทุกเรื่อง อาจจะมาจาก Sixth Sense อาจจะมาการบอกเล่าหรือจากฝันหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้น แล้วเราจะรู้สึกว่า เอ้ยสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นนะ อะไรประมาณเนี้ยลางสังหรณ์มันแม่นยำขึ้นนะคะ แม่นยำมาก ให้เชื่อนะคะ เชื่อใน Sixth Sense เชื่อในลางสังหรณ์ตัวเอง เพราะเดือนนี้คนเลขสามจะเจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะ จะมีพ่อหมอแม่หมอมาบอกเหมือนป้าอ้อมก็ได้นะคะ ว่าโอ้ยมันจะอย่างงู้นอย่างนี้ ให้เชื่อมั่นได้เลย เพราะว่า ถ้า ตัวเองมั่นใจว่าแม่น สิ่งนั้นเกิดขึ้นแน่นะคะ แล้ว The Sun ขึ้นไพ่ใบสรุปด้วย คนเลขสามนะคะ เดือนนี้จะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ พร้อมกับจะได้เจอความสุข มันความสุขมาก The Sun นี่เป็นความประสบความสำเร็จ ความสุข ตื่นเช้ามาเป็นวันใหม่ มันมีแต่เรื่องราวดีๆอะค่ะ โบกสะบัด คือฉันอยากจะประกาศทุกคนได้รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าฉันแบบ เด็กน้อย <laughs> มีความสุขมากกับชีวิตชีวิตตอนนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ย้ำอีกรอบนึงสำหรับคนเลขสามนะคะ ตอนนี้คนเลขสามมีความสุขมากกับการเงินเนาะ ราชินีถือเหรียญอยู่ที่ตัวนะคะ ตอนนี้แค่เห็นเงินในบัญชีก็มีความสุข เขาบอกอย่างเงี้ย ในใจนะคะ ในใจก็ยัง ก็ยังรู้สึกว่าเงินมันง่ายเนาะ รู้สึกหาเงินได้ง่ายขึ้น รู้สึกว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ประมาณนี้เด็กถือเหรียญจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ คือขอได้เลย ถามว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง สภาพแวดล้อมก็ยังมีเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวพันเยอะมาก แต่อันเนี้ยเป็นเป็นเจ็ดเหรียญเงินที่จะต้องแบบลงแรงนะคะ ไม่ได้เงินแบบอยู่ๆเขาให้มาอย่างนี้ไม่ใช่ เงินที่เราต้องยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งขยันยิ่งได้ ประมาณนี้ค่ะ เพราะเงินมันอยู่ในเหมือนอยู่ในภูเขาอะค่ะ ยิ่งขุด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  แต่มันต้องใช้พละกำลังเรานิดนึง ต้องใช้แรงนะคะ ถามว่าได้ไหมก็ได้ได้เรื่อยๆ <laughs> การเงินดีค่ะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วจบไปแล้วเนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถามว่าคนที่มีอิทธิพลต่อเราหรือคนที่คาดหวังจะให้ เขาช่วยเหลืออะไรเราได้ไหม น่าจะยาก อันนี้เขารักสันโดษนะคะ เขาไม่ได้สนใจเราเลย เขาก็ไปดูแลตัวเขาอย่าง คือเขาเก็บตัว เก็บเนื้อเก็บตัว ต้องประมาณนี้นะคะ คนที่เราคาดหวังเขาเก็บเนื้อเก็บตัวมาก แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ หกไม้ เออ หกดาบ Chariot ก็คือเรา ปัญหาที่เรามีจะค่อยๆคลี่คลาย แต่ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่สะสมมานานนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลา ไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มันก็จะคลายมาแล้วล่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นิดนึงนะคะ แต่เดือนนี้เราจะพละกำลังดีมาก แข็งแรงมาก แข็งแกร่งมาก นะหรือไม่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ นะคะดูแลตัวเองหรือไม่ก็จะต้องแบบ ปรับปรุงตัวเองตัวเองแบบ ขนาดใหญ่เลยอะหรือไม่ก็สัมพันธ์กับต่างชาติต่างภาษานะคะมีเงื่อนไขนี้ด้วย แล้วไพ่ใบสรุปของคนเลขสามนะคะ The Magician ขึ้น The Sun ขึ้นเราจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำคาดคะเนแม่นยำได้ทุกเรื่องนะคะแล้วเราจะมีความสุขมากตื่นมาเช้าวันใหม่ประสบความสำเร็จเดือนนี้ประสบความสำเร็จมากนะคะ The Sun นี่ไพ่ดีที่สุดในสำรับนะ มีความสุขมากสำหรับคนเลขสามนะคะยินดีด้วย ไปต่อ